สวัสดีครับ วันนี้ก็มาตอบโจทย์ของน้องคนหนึ่งนะครับ เขาบอกว่าเขาเรียนอิเล็กทรอนิกส์มานะครับ แต่มาเปิดร้านก็ซ่อมไม่ได้นะครับ น้องเรียนมาก็จบปริญญาตรีนะครับ พอเปิดร้านแล้วก็ซ่อมไม่ได้ เพราะว่าน้องไม่ได้เรียนซ่อมนะครับนะที่น้องเรียนมาเนี่ยก็เพื่อจะไปต่อยอดแล้วก็จะไปเป็นครูสอนนะครับ อย่างนี้นะครับ เลยน้องเปิดร้านไม่ได้ เปิดแล้วทำไม่เป็นนะครับ จบปริญญามาจริงนะครับ แต่น้องทำไม่เป็นนะครับ ขอบอกน้องว่าถ้าจะเปิดร้านซ่อม น้องไม่ต้องเรียนถึงขั้นปริญญาตรีนะครับนะฮะน้องจบแค่ม สาม นะครับ แล้วก็ไปอยู่ร้านซ่อมช่างอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ประมาณก็ห้าปีนะครับ นี่แหละ แต่ออกมาก็เปิดร้านเองได้นะครับ เป็นอย่างนี้นะครับ มันคนละทิศทางกันนะครับ ถ้าน้องจบปริญญา น้องก็ไปสอนเลยนะครับ นะ จะมาซ่อมไม่ได้ ไอคนที่จบม สาม นี่ครับ ไปอยู่ที่ช่างอิเล็กทรอนิกส์ซ่อมนะครับ ห้าปี หก ปี สาม ปีออกมาเปิดร้านได้ครับ เห็นไหมแตกต่างกันนะครับ คนที่เรียนน้อยทำงานได้นะครับ ไอคนที่เรียนเยอะยังทำงานไม่ได้นะครับ ซ่อมไม่ได้นะครับ คุณต้องไปหางานที่สอนนะครับ ขอแนะนำอย่างนี้นะครับนะน้องก็ไปทำดูนะฮะ